กินได้ ดิบก็กินได้ โอเค อร่อยนะ นะ พอเราทำกับข้าวหิวมากๆ แล้วมันจะกินได้ไม่เยอะ ลุยคนเดียวนะคะ วันนี้ลุยคนเดียว แซ่บคนเดียว มาแซ่บด้วยกันเด้อ คู่หูไปโรงเรียน กินเห็ดอันนี้ มันเหมือนกินขิงเนาะ ขิงขาวอะ ใช้ได้ อร่อย อร่อย สุดยอด อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว เมนูเพื่อสุขภาพ ลาบก้อยเห็ดมังสวิรัตินะคะ มาค่ะ อิ่มเรียบร้อยแล้ว จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันแม่นะคะ ขอให้แม่ๆ ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง อยู่ร่มเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานนานๆ เด้อ ใครที่ น้ำตาจะไหลพูดถึงแม่ <laughs> ไม่พูดละ พูดถึงแม่น้ำตาจะไหลแล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์ก็แล้วกัน ขอบคุณเพื่อนปู ขอบคุณแม่น้องเล่นะคะ ขอบคุณพี่นะ ขอบคุณชายน้อย พี่สองเล่นะคะ ขอบคุณชีวิตที่เก้านะคะ ขอบคุณได้ถังเงิน ขอบคุณน้องไก่น้อยนะคะ ขอบคุณคุณ 304 แฮนะคะ แฮคอลเลอร์นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ใครที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณพี่รัตนพรด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์นะคะ ขอให้มีความสุข ความสุขและความสุขทุกๆ คนค่ะ เซาเว้า เซาเว้า ใช่ เซาเว้าแล้วเพื่อนปู <laughs> พอเว้าแล้วน้ำตาจะไหลแล้ว